ทาง Heven Drones ได้เปิดตัวไฮโดรเจนรุ่นใหม่ครับ เป็นโดรนที่บินได้นาน สี่ถึงแปด ชั่วโมงเลยครับ โดยโดรนรุ่นใหม่ของ Heven Drones นี้ใช้ชื่อรุ่นว่า เอช ทู ดี สองร้อย ครับผมขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฮโดรเจนที่มีความสามารถบรรทุกน้ำหนักได้อย่างยอดเยี่ยมครับ และที่สำคัญก็คือมีประสิทธิภาพการบินที่ยาวนาน แล้วก็บินได้แม่นยำยิ่งกว่าเดิมครับ โดยในซีรีส์ เอช ทู ดี สองร้อย นี้ครับได้เปิดตัวล่าสุดในการประชุม Monaco Hydrogen Forum ครับผม โดยถือเป็นก้าวสำคัญของ Heven Drones ที่มีความมุ่งมั่นที่จะปฏิรูปอุตสาหกรรมโดรนครับ แล้วก็จัดการกับความท้าทายในการเพิ่มประสิทธิภาพการบินให้ได้ด้วยพลังงานไฮโดรเจนครับ ซึ่งก็มีการทำมาแล้วอย่างยาวนานนะครับ และก็จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงครับผม โดยในรุ่นก่อนหน้าครับ ความสำเร็จก่อนหน้านี้คือรุ่น เอช หนึ่งร้อย นะครับ บริษัทก็ต่อยอดโดยการออกรุ่นใหม่มา สอง รุ่นครับ ดังที่ได้แจ้งเอาไว้นะครับ เอช ทู ดี สองร้อย แล้วก็ เอช ทู ดี สองร้อยห้าสิบ ครับผม ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องของการขับเคลื่อนจากขุมพลังไฮโดรเจนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมาเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถของโดรนรุ่นใหม่ตัวนี้ขึ้นมาครับ โดยในรุ่น เอช ทู ดี สองร้อย นี้ครับได้รับการออกแบบให้รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สี่จุดห้า กิโลกรัมครับ ซึ่งก็เป็นความก้าวหน้าที่โดดเด่นครับในเรื่องของความทนทานครับ แล้วก็มาพร้อมกับความแม่นยำรวมถึงพิสัยการบินที่สามารถทำได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบ กิโลเมตรครับผม และระยะเวลาการบินที่ยาวนานได้มากกว่า สี่ ชั่วโมงนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่า เอช ทู ดี สองร้อย เนี่ยได้เข้าไปสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับโดรนบรรทุกน้ำหนักขนาดเล็กที่มีความสามารถในการบินด้วยความแม่นยำ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครเทียบได้ครับ และในรุ่น เอช ทู ดี สองร้อยห้าสิบ ก็ได้รับการออกแบบให้ยกระดับประสิทธิภาพขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ ด้วยความสามารถในการรองรับน้ำหนักที่มากขึ้นถึง สิบ กิโลกรัมครับ พิสัยการบินสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แล้วก็บินได้สูงสุดครับ แปด ชั่วโมงต่อการปฏิบัติการ หนึ่ง ครั้งครับ ซึ่งโมเดลนี้ครับก็สามารถที่จะรองรับการใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภารกิจด้านโลจิสติกขั้นสูงที่ต้องมีการขนส่งหลายครั้งครับ ในโดรนซีรีส์ เอช ดี สองร้อย นี่ครับก็เป็นการสะท้อนนะครับตอกย้ำถึงความทุ่มเทของทางบริษัทครับในการขับเคลื่อนนวัตกรรมเทคโนโลยีโดรนครับไปพร้อมๆกับการส่งเสริมการใช้โซลูชันพลังงานสะอาดครับก็คือพลังงานไฮโดรเจนนั่นเองครับซึ่งก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงกว้างครับไปสู่การวิวัฒน์ของอุตสาหกรรมด้านโดรนนะครับที่ใช้พลังงานอย่างยั่งยืน แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไปในอนาคตครับ
สิบสอง ธันวาคมนี้ได้เวลา ยกระดับโรงงานของคุณสู่ดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้ด้านเทคโนโลยี ไอ ที และ โอ ที ที่งาน Automation Summit สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ กรุงเทพ พบกับสุดยอดองค์ความรู้เพื่อผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล Smart Management for Digital Factory เติมเต็มในทุกมิติ Part วัน Digital Culture Evolution for the Smart Manufacturing of the Future. Part two Smart Management for Smart Manufacturing twenty twenty-four. Part three Landscape of Smart I T and O T เข้าร่วมงานฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโตเมชั่น ขีด เอ็กซ์โป ดอท เอเชีย หรือ Hotline ศูนย์ แปด สอง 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 หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด